อ่าเรียบร้อยนะคะ
โอเคค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ โอเคห้าสี่สามสองค่ะ วันนี้ก็ได้เลิกดีบวงสรวงค่ะ ละครที่ครบรสที่สุดแห่งปี
ค่ะ
ครบรถครบรถ
อ่า
อ่ะผู้กำกับต้องพูดแล้วค่ะเรื่อง
อืม
ค่ะ
นี้
ครับ อ่าจริงๆละครเรื่องนี้เป็นเมโลดราม่าที่สนุกเข้มข้น มันพูดถึงเรื่องราวของความรัก
ค่ะ
มันเป็นความรักที่ รักแท้ อยากให้อยากให้ดูแล้วอยากจะ รักแท้มีอยู่จริงหรือเปล่า ตัวละครแต่ละตัวเนี่ย
เออ
โหยหาความรักต้องการความรัก แต่ทุกคนก็จะมีรักในแบบฉบับของตัวเองแตกต่างกันไป อืมซึ่งมันทำให้ ทางเราได้ character ของความรัก ในแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันหมดเลย
อืม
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 ใช่
มาถึงความรักคู่นี้ก่อน
ครับ
ใช่
อันนี้เป็น Love at First Sight
อืม
รัก
ใช่ฮะ
ค่ะ
รักแรกพบ
เออ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะสบตาแล้วเออยังไงคะเป็นยังไง
แล้วก็รัก แล้วก็รักที่เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายค่ะ
อืมอันนี้คือเรื่องการอุปสรรคถ่ายทำหรือว่าอุปสรรคในเรื่อง
ในเรื่องด้วยในเรื่องใน
ในเรื่องในเรื่องครับ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เออการถ่ายทำด้วยครับ
เรื่อง
เอ๊ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันจะ มันจะลำบากหน่อยใช่เพราะว่าด้วย
เออ เออ
location ด้วยความเป็นพีเรียดด้วยครับ
อืม
location ก็เลยจะจะมาคาดหวังแอร์เย็นๆก็จะไม่ได้
อืม
ครับผม
เออ
ระเบิดอะไรมาครบเนาะเรื่องนี้
ครับ
เออ
เต็มครับ
บู๊แอคชั่นมาครบหมดเลย
ครบครับ คนที่คิวบูก็
<laughs> ทำไมตอบอ่ะ
ก็อยู่แถวเนี้ยแหละฮะ
<laughs>
แต่เรียกว่าสิ่งที่คนดูจะได้เห็นคือภาพสวยแน่นอน
สวยมากสวยมากค่ะ
สวยแน่นอนครับใช่
อืมคุ้มค่ากับการที่เราบอกว่าบุกป่าฝ่าดงถ่ายไกล
อืม คุ้มค่ามากครับ เพราะตอนแรกตอนถ่ายไปคือผมก็ไม่ค่อยได้เช็คมอนิเตอร์แบบทุกครั้งอะไรเงี้ยครับ แต่พอออกมาเป็นตัวอย่างเราก็แบบโหหายเหนื่อยเลยฮะ ใช่
อืมเล่นคู่กันเป็นไงบ้างคะเจกับปาง
เจอกันครั้งแรกค่ะแต่ว่าอันนี้ชื่นชมนะคะ
ยกมือไหว้ละไม่ได้ยกมือไหว้ละ
ไม่คือด้วยความมันเป็นแบบละครรักโรแมนติกอะค่ะมันก็เลยต้องใช้แบบต้องแบบต้องมีซีนที่เข้าด้วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบคือพอได้เจดมาเล่นก็แบบช่วยได้เยอะมากๆค่ะเขาเล่นฉาก
อื ม
โรแมนติกดีมากต้องไปรอดู
อื มเขา โรแมนติกขนาดไหนคะหวานขนาดไหน
เธอเธอตอบไปสิเธอก็ตอบไปสิ
ไม่คือเดี๋ยวพอถามเสร็จแล้วแล้วก็ถามเจดแล้วไงคือไม่ได้เตรียมอะไรมากไปมากกว่านั้นแล้ว
เออ
ดีค่ะดีคือมันจะเป็นความรักเป็นฉาก love scene ที่แบบบางว่าสำหรับบางมันคือเป็นฉาก love scene ที่โรแมนติกแล้วก็สวยงามคือคนดูนอกจากจะได้ดูสถานที่สวยๆแล้วคือฉากทุกๆคนที่มาค่ะอย่างที่พี่หมายบอกมันมีความรักหลายๆรูปแบบแล้วทุกคนคือสื่อสารความรักออกมาได้แบบสวยงามมากๆอะค่ะ
ครับ
อืมเจนะคะเล่นกับปา
เหมือนกันฮะ
สวยงามเพราะว่านางเอกสวย
ใช่ครับถ้าเออสวยนี่คือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าปางสวย แล้วก็เป็นคนแบบเก่ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
อยู่แล้วครับ แล้วก็ก็เช่นกันครับ เวลา ด้วยเป็นละครพระนางอะไรอย่างเงี้ยก็มันจะต้องใช้เคมีพระนางเยอะ แล้วก็ต้องใช้แบบความเชื่อใจกัน ซึ่งซึ่งปางก็เป็นคนแบบ สบายสบายหมายถึงว่าชิลๆไม่ไม่ได้แบบติดขัดอะไร แล้วก็เป็นคนแบบ เล่นละครก็เก่งอยู่แล้วด้วย มันก็เลยง่ายไปหมดเลยครับ ใช่ครับ
วายขืน
โอเค อ่ะเดี๋ยวเซตสี่คนฟังนี้ก่อน
โอเคค่ะสี่สาว
โอเคค่ะพี่เมย์ค่ะ เรื่องนี้เป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะ
ค่ะ สนุกมาก
ค่ะ
ตอนแรกเขาบอกว่าเป็นละครรักโรแมนติก
เออ
แล้วก็เล่นไปเล่นมานี่มันมีแต่ระเบิดกับ ก็งงนิดนึง แต่ก็
ค่ะ
แต่ก็สนุกค่ะนานๆทีจะได้เล่นละครพีเรียดแล้วก็คือแบบเออมันชอบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
แล้วก็เวลาพอมันแต่งครบหมดปุ๊บมันเหมือนองค์ลง ก็สนุกดีก็
อืม อืม
ในเรื่องนี้ก็จะฟาดฟันกับพี่อ่ำเยอะนิดนึง
อ่า
ซึ่งเป็นแบบ
อืม
คนรักเก่า
ค่ะ
รักด้วยแค้นด้วยเกลียดด้วย แล้วก็แบบมาหลงรักพระเอกก็จะแบบ
อืม
อยากจะแบบให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีทำไมเธอต้องไม่ชอบผู้หญิงบ้านๆบ้านๆแบบ
อ่า
โอ้ย
เนี้ย
อุ้ยแรงอยู่นะ
ในเรื่องเราก็ฟาดฟันหลายทางอยู่พี่เมย์
ก็ไหลทางอยู่ก็เป็นความรักอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ อืมซึ่งเรื่องนี้คือเข้มข้นมันแน่นอนพี่เมย์
มันมาก
อืมนอกจากฝ่าระเบิดฝ่าดงแล้วก็ซีนอารมณ์เยอะ
เยอะมาก
ค่ะ สามสามท่าน เดินมา
เราต้องหลบนะ
สามสาวอ่ะ
อ่าอ่าโอ้ยอ่ะผัดเปลี่ยนที่ค่ะ
ในเรื่องเป็นใครบ้างคะ
ค่ะก็
โน่นโน่นเดี๋ยวก็เดี๋ยว
นะโอเค
ต่อ
รับบทเป็นนภานะคะก็อยู่กับพี่เมย์เป็นแบบช่วยพี่เมย์สมหวังในความรักเนี่ยค่ะก็เป็นความรักอีกรูปแบบหนึ่งค่ะก็นอกจากเห็นพระนางมีความรักแบบโรแมนติกแล้วฝั่งเราก็จะเป็นความรักที่แบบ
ก็เป็นลูกสาวเก่า
อีกรูปแบบหนึ่งที่ดูแบบจะจัดจ้านมากกว่าค่ะ
ค่ะสุรีนะคะรับบทเป็นปานตาค่ะ ส่วนมากเล่นละครมาเป็นแบบว่าเล่นร้ายก็จะตบนางเอกแต่เรื่องนี้ตบพระเอกก็จะอยู่เป็นบ้านเดียวกับพระเอกอยู่กับพี่นัทพี่โอแล้วก็เจด
อืม
ใช่เราก็จะตบตีแย่งชิงสมบัติกันในบ้าน
เป็นเดอะแก๊งสีสัน
ใช่ค่ะ
ค่ะกิ่งก็รับบทเป็นสุนทรีค่ะ เป็นสาวใช้ของพี่ปั้นจันก็คือพี่อินทุใช่
สาวใช้ของพี่ปัญจัน
ใช่ค่ะ
อ่า
อินทุอินทุอินทุสาวใช้ของอิน
อะไรนะคะ
อินทุใช่
ทุ แหมสาวใช้ของพี่ปัญจ
ชอบแหละ
เอ้ยไม่ดีไม่ดีเหรอไม่ดีเหรอ
ก็สนุกนะ
ส่งดีซีนอารมณ์
ก็ไม่เครียดค่ะใช่
ปั้นพี่โอค่ะ
ครับใช่ครับ อ่า ของปั้นรับบทเป็นอินทุฮะก็ที่จริงเรื่องนี้ character มันก็เป็นอินทุก็เป็นแบบว่าความ
เข้าไปลูกเข้าไป อ๋อไม่บัง
เอ่อความรักเปรียบเสมือนยารักษาหัวใจเนาะแต่ว่า ไปเอ่อ สุดท้ายแล้วมันก็คือ สิ่งที่รักษาตัวเองดีที่สุดก็คือ หัวใจของตัวเอง ไม่คิดว่าจะได้สาระ เพราะว่า
มา
คือบุหงาเนี่ยเหมือนยารักษาตัวตายตัวแทนของภรรยาที่จากเราไป แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นความรักที่ มันมันรักษาเราไม่ได้อะทุกคนคงรู้ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับมาที่หัวใจตัวเองในการเยียวยาหัวใจตัวเอง เรื่องมันก็ดำเนินไปครับ มันก็มีทั้งอารมณ์ เป็นตัวละครที่มันมีเป็นคนจริงๆอ่ะมีทั้งความดีความเลวอยู่ในตัว ผิดชอบเอ่อผิดชอบชั่วดีอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ เอาเรื่องนี้ไว้หนวด ใช่ก็จะเข้มๆหน่อยเป็นในหัวอยู่ใต้ เชิญครับพี่โอครับ
ครับ เอ่อเล่นเป็นพี่ชายคนโตของนัทแล้วก็สุรินะฮะ ก็จะเป็นพี่ที่น้องๆเคารพที่สุด แล้วก็อ่า <coughs> แล้วก็น้องๆก็ค่อนข้างยำเกรงครับ เพราะว่าตัวเล็ก แล้ว แล้วก็คอยช่วยเหลือพระเอก เพราะว่าก็จะเป็นพี่ชายแต่ว่าคนละแม่ ก็คอยให้กำลังใจเขา
จะเป็นตัวละครลับอะไรไหมคะพี่โอ
ตัวละครลับ
ไม่ลับนะฮะไม่ไม่มีอะไรลึกลับครับ
อ่าขย่งเลยลี่เออ
บูลลี่
ตรงนี้ตรงกลางลูกตรงกลางขยิงมาปะ
โอ้ย
เป็นไง
กระจึงครับ มันไม่ถึงอ่ะ เออ เล่นเป็นหนูเอียดครับ เล่นเป็นลูกเด็กพี่ปั้นจันแล้วก็ค่อยถูกส่งไปอยู่กับนางเอก ครับ
สร้างสีสันช่วยอะไรนางเอกเขาเยอะไหมคะ
ช่วยเยอะเลยครับ รู้ทุกอย่างเลย
เป็นตัวความลับ
ก็นิดนึงครับ
นิดนึงค่ะ สนุกนะคะเรื่องนี้
ก็สนุกดีครับเล่นเป็นตัวเอง
ตัวเองคือยังไงบทไม่ต้องจำเยอะ
อืมก็จำครับ แต่ว่ามันง่ายตรงที่เราใช้ภาษาใต้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันมีความที่กวนๆแบบ ต่อต้านอะต่อปากต่อคำเก่งครับ
พี่ๆครับ
สวัสดีครับ
โอ้นี่เป็นแก๊ง แก๊ง
ครับ
แก๊งชายโฉด
โอ้โหต้องเคาะไม่ต้องเคาะสิ
ตะกรวด
ไม่ต้องใกล้กันนะ
รับบทเป็นตะกรวดครับผม
ไม่ใช่
ขอบคุณครับ รับเป็นผู้ละเมิดละเมิดสองสาวนี่นะครับ อันนี้คือ ภรรยาภรรยานะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอนุภรรยา ผู้ที่มาแทนเธอนะครับผม เพราะว่าเธอเนี่ยไปหลงรัก ผัวชาวบ้านเขา นะครับ แล้วนี่ก็เลยเป็นตัวแทนให้ผมได้ละเมิดต่อไปครับ ตัวตะกรวดเองก็ทำธุรกิจ ตะการตะการทำธุรกิจตะการพุดดิ้งนะครับ เป็นขาย เรียกกันให้ถูก ครับผมไปแล้วอีก
ไปเรากินกับ
ไปเลยเฮ้ยเหวียงเพื่อนผม ถามนะฮะถามว่าเหวียงตายยังไงนะครับ
เออ เรื่องนี้เล่นเป็นป๋าเหวียงครับป๋าเหวียงก็จะเป็น ผู้มีอิทธิพลอยู่ในภาคใต้นะครับอยากได้อยากได้ปลางมากนะครับแล้วก็อ๋ออยากอยากได้บุหงามาก อยากได้บุหงามากก็ทำทุกวิถีทางไปให้ยายเขาเป็นหนี้แล้วเขาใช้หนี้เราไม่ได้เราก็จะไปเอาบุหงามาเป็นเมียคนที่สิบสามของเรา ในเรื่องย่อเขาเขียนไว้อย่างนี้แต่ว่าเราไม่ได้เล่านะพี่ใหม่เนาะเราไม่ได้เล่าสิบสองคนก่อนหน้า ครับแล้วก็อย่างพี่ใหม่บอกเป็นละคร รักโรแมนติกแต่ว่าอีเหวียงเนี่ยวิ่งจังเลยไม่รู้จะวิ่งไปไหนบูก็เยอะ นะครับก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นรักโรแมนติกสำหรับเหวียงได้ไหมแล้วก็ทุกครั้งที่เหวียงกำลังจะสำเร็จแล้วจะได้จะเอาเขากลับมาได้แล้วอ่ะก็ต้องมีเนี่ยไอ้ไอ้พระเอกคนเนี้ยหน้าขาวเนี่ยมาช่วยแล้วมีไอ้พระเอกผิวผิวสีน้ำผึ้งคนเนี้ยมาช่วยอีก
ขอบคุณครับพี่
ครับ
เป็นสีน้ำผึ้ง
ครับแล้วก็ก็ไปร่วมมือกับคุณตะกวด อ่าคุณตะการนะครับก็ร่วมมือกันแต่ก็ด้วยความไม่ซื่อของทั้งคู่แหละก็หักหลังกันไปมาครับผม
เหวียงตายยังไงเหวียง
เหวียงตายพี่ใหม่ครับเหวียงตายยังไงครับ
อันนี้ต้องรอต้องรอดูเลยเออ
ครับครับแต่เหวียงตาย เหวียงตายตายไม่รู้ตัวด้วยตายตายไปเลย ครับ
เหมือนเอา
ความในใจระบาย
ครับ
ครับ
ไป
เอาเลยครับ
ในเรื่องนี้เข้มข้นแน่นอนแก่งนี้
ครับๆพี่นัทก่อนเลย
ใครพูดเก่ง
นี่เลย
ๆอันนี้ยากอันนี้อันยากสุดแล้ว
ผู้มีประสบการณ์
เอ่อเอ่อเรื่องนี้นัทก็รับบทเป็นยุทธนาครับก็เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับช่องวันด้วยก็อยากร่วมงานกับพี่ใหม่มานานละก็พอมาเจอก็เฮ้ยสุดยอดแบบ เหมือนเขาละเอียดแต่เขาก็แบบทำให้บรรยากาศดีไม่ทำให้ใครเครียดอะไรเงี้ยก็เหมือนรู้สึกทุกฉากมีความสำคัญตัวละครทุกตัวมีความสำคัญแล้วก็ เอ่อ ก็มีมีถึงจะถ่ายไกลบ้าง location บางที่ก็ลำบาก แต่ก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มา
อันนี้บอกคนดูเลยบอกที่ไหนเนี่ย
บอกทุกคนนะ
เอาบอกทุกคนนะ
แล้วก็ก็ก็ดีใจมากๆครับเรื่องนี้ก็ครบรสมีบู๊มีแบบ เอ่อทุกคนก็ช่วยสอนบู๊มาอย่างดีเลยตะวันก็ช่วยสอนนี่อันนี้อันนี้นี่นี่นี่จากที่ไม่ค่อยชอบบู๊ก็ก็โอเคขึ้น
เกลียดไปเลย
ครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมก็รับบทเป็นคมสันครับเป็นลูกน้องคุณตะการครับก็ความรักของผมก็เป็นคือรักนายครับรักนายนายให้ทำอะไรทำหมดครับแบบ feel ประมาณนั้นความรักของผมนะในตัวคมสัน ใช่ฮะ บอลบอลทุกบอลทุกอย่าง
ก็ผมเอ่อ อ้นนะครับก็เอ่อเป็นทวัฒน์นะครับเป็นมือขวาของนี่เลยฮะในหัวครับ ในหัวอินทูของเรานะฮะแล้วก็ในเรื่องนี้เขาบอกพูดถึงเรื่องความรักนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเอ่อระหว่างทวัฒน์กับอินทูเนี่ยจะแอบมีวายอะไรไหมเนี่ยก็ต้องรอติดตามด้วยนี่ เออครบรถไงครบรถละครครบรถนะ ครับผมพี่หนง
ก็เป็นพ่อพระเอกครับก็เป็นหนึ่งในตัวแทนความรักที่พี่ใหม่ได้พูดถึงแต่ว่าเป็นความรักระหว่างพ่อกับลูกนะครับแล้วก็เป็นความรักในวงตระกูลจตุรงค์ ซึ่งก็จะเป็น message สำคัญที่มันติดค้างอยู่ในใจพระเอก ต้องรอไปดูจริงๆต้องต้องบอกว่าทำงานพี่ใหม่มาหลายเรื่องแล้วนะครับก็เรื่องภาพไม่ต้องห่วงเลยสวยงามแน่นอนรายละเอียดต่างๆนะครับรวมทั้งอารมณ์ตัวละคร ตรงนี้พี่ใหม่ดูแลอย่างละเอียดมากเลยแล้วก็ ประทับใจนะครับกับการทำงานพี่ใหม่ตลอดเวลาครับ
ค่ะให้พี่ใหม่แล้วก็เจปลาเมย์อยู่ตรงกลางฝากนิดนึงค่ะ
ครับ
มาแล้วมาพี่ปั้นด้วย
ค่ะ
ฝากละครค่ะ
เอาไงคะ
คุณเอาเลย
หนูก่อน ก็ฝากติดตามบุหงาส่าหรีด้วยนะคะเป็นละครดราม่ารักโรแมนติกที่อยากให้ติดตามจริงๆคือทุกคนตั้งใจมากๆรวมถึงภาพสวยมากๆนอกจากภาพสวยๆแล้วก็ยังมีบทละครที่เข้มข้นมากๆค่ะ พูดต่ออีก
เอ๊ะปั้นปั้นเหรอ ก็ เหมือนเดิมฮะเอ่อถ้าใครเคยเห็นลายเส้นของ เอ่อคุณภวัตก็จะรู้ว่าภาพสวย
ครับ
เนื้อเรื่องเนี่ยแบบมันเข้มข้นแล้วก็มีทุกตัวละครมีมิตินะฮะแล้วก็รายละเอียดอยากให้ดูรายละเอียดของภาพ detail ต่างๆในฉากที่พี่ใหม่เขาเป็นคนพิถีพิถันนะฮะ เราบางทีเราพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องรอม่าน รอไฟอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเขาจะไปตัดสุดท้ายแล้วเร็ว
นี่ฝากทุกวัน พุธพฤหัส
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
ทางช่องวันครับผม
เริ่ม
สิบสิงหาค่ะ
ใช่
พูดหน่อยค่ะ
เอาเอาอีกเหรอครับ อ่า หรือเวีย ก็ฝากบุหงาส่าหรีด้วยครับก็เขาบอกว่าละครที่นักแสดงในกองเนี่ยมีความสุขละครมักจะสนุกครับผม
เฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ